สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำนันยำปู่กับหลานน้อยครับผม
ผมพ่อใบเตยครับ
ครับ ยามเช้าของมื้อนี้นะครับ วันอังคารเนาะ วันน่ะที่ยี่สิบสองบ่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
นะครับ มากินข้าวเช้านำกันคือเก่าครับ อาหารมื้อนี้ง่ายง่ายครับ <laughs> ง่ายง่ายบ่ง่ายเนี่ยอ่า ไข่เจียว อ่า พ่อใบเตยอัน นะครับไข่เจียวกับเจียวพริกเจียวไอ้ไอ้พริกตาแดงเฮานี่ล่ะ อย่างเดียวเลยนะครับอย่างเดียวอย่างเดียว มันบ่ได้ยากเด้แนวอยู่แนวกินนี่ มีไข่ก็ทุบปอกลงรถเจียวเลย <laughs>
จริงๆเราเป็นคนที่กินง่ายอยู่ไง
ก็กินง่ายอยู่แล้วนะครับก็คือบ่บ่เป็นคนกินยากก็กินง่ายกินกับหยังจ้ำป่นจ้ำแจ่วก็แล้วคือเก่า ถ้าแม่นเพิ่นไปนั่งเอ่อ ร้านอาหารเนาะ ร้านอาหารตามสั่งอิหยังก็เพิ่นว่าอิหยังข้าวไข่เจียวแม่นบ่ ก็คือประมาณนี้เขาเจ้าตักเจียวเจียวไข่ตักราด มันก็ได้นะครับมันก็บ่แม่นของขี้ร้ายเด้ข้าวไข่เจียวโอ้ยคือบ่ขี้ร้ายแท้มันบ่แม่นเด้
สาม สามสิบสี่สิบบาทที่เขา
สามสิบสี่สิบบาท อัน รับอะไรดีคะข้าวไข่เจียวบัดว่าเด้มันก็ได้ส่ำนี้แม่นบ่
ครับ
โอ้อันนี้ เฮาไข่เจียวสองหน่วยสองหน่วยสิบบาทเนาะ ตีไปลูกละห้าบาท
ตามสั่งได้หน่วยเดียวครับ
อืมคันอาหารตามสั่งในหน่วยเดียวแม่นบ่ ข้าวไข่เจียว อืม ก็เอาแบบง่ายๆครับเฮาเฮา เฮาอยู่ง่ายกินง่ายใช้ชีวิตง่ายๆ ทุกอย่างมันก็จะง่ายนะครับ
มื้อนี้สิไปจัดหนักเมนูเที่ยงบ่
<laughs> เมนูเที่ยงน่าจะเป็น เมนู ผัดผัดนกนะครับผัดมันสิเป็นผัดหยังก็ค่อยเบิ่งเอา อย่าให้นายหนวดอันถ่ายคลิปให้ตัวเบิ่ง อ่ะนายหนวดก็ถ่ายคลิปผัดนกนั่นล่ะเปิดเปิดตัวช่องรถซะ <laughs> ถ่าย ง่ายๆครับจากช่องไอ้กล้องโทรศัพท์เนี่ย ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว นะครับใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ เทิงถ่ายเทิงเอาลงก็อยู่อยู่ในหั้นล่ะซุมื้อนี้ นะครับก็คือฮู้ๆกันเบิดเนาะ เครื่องมือบ่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่า ใจ
แม่น
<laughs> เจ้าสิกล้าเฮ็ดบ่นะครับแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ สิเฮ็ดแบบว่าคงเส้นคงวาให้ได้หรือบ่เฮ็ดตลอดไปได้หรือบ่ นะครับ เจ้าที่ทนต่อกระแส การตอบรับหรือว่ากระแส อิหยังคอมเมนต์นะนะครับ ก็คือ ทุกอย่างเนี่ย
ต้องมีใจก่อนล่ะเอาง่ายๆเลย
มันจะมีสองท่านเสมอนะครับ ก็คือมีคนฮัก มันก็มีคนชังนะครับ มีคนมักก็มีคนบ่มักนะครับ แต่ว่าช่องก็ยังช่องของ นี่นะครับปู่กับหลานน้อย ก็ ไม่บ่แม่นห้าปีแล้วบ่ <laughs> ห้าปีของความภูมิใจนะครับ ที่เฮ็ดช่องขึ้นมา ผมภูมิใจอีหลี ตาม ที่ผมวางไว้ ครับบ่ผิด ถ้าไปเบิ่งคลิปแรกๆนะครับ ที่ผมเฮ็ดเนาะ ที่ผมมัน เฮ็ดผมบอกว่า ถ้าเฮาสิเอาวิดีโอมาถ่ายเนาะครับ ม้วนวิดีโอม้วนหนึ่งม้วน มินิดีวีนะ มันจะม้วนละสามร้อย สี่ร้อยนะครับ มีความยาวอยู่ทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงถ่ายหนึ่งชั่วโมงจบ ถ้าสมมติว่าคันสิมาถ่ายแบบเฮาถ่ายลงเนี่ย เอาจักระยะ สิบห้านาทีต่อคลิป ถ้าสิบห้านาทีต่อคลิปเนี่ย มันก็สิได้แค่สี่คลิป นะครับสี่คลิปหรือว่าสี่มื้อ ถ้าถ่ายเช้าแลงก็ได้สองมื้อนะครับในราคา สามร้อย สี่ร้อยบาทนั่น แล้วก็เอาม้วนนั้นมาเก็บไว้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 นะครับ ถ้าคิดเป็นราคานั่นผมว่า เอาเอาสักจักเดือนละ เอาเดือนละ สิบม้วนเอาบ่ต้องเอาหลายนะครับเดือนละสิบม้วนสิบม้วนก็คือ สี่พัน บาท สี่พัน บาทต่อหนึ่ง สี่พัน บาทต่อหนึ่งเดือนแล้วก็ปีละ สี่หมื่น สี่ สี่หมื่น เนาะครับ เอาตีไปปีละ สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นสี่อยู่แล้ว
ก็นั่นคืออ่าเก็บเก็บม้วนวิดีโอนะครับ ถ้า สี่หมื่นสี่ ภายในปีหนึ่งเนี่ยก็สิห้วย เป็นกะลังกะลังเลยนะครับม้วนวิดีโอ
อายุการใช้งานมันก็มีคือกัน
แม่นอายุการใช้งานก็เบิดอายุเป็น
ถ้าเทปบ่เบิด ตัวมันก็สิเรียบร้อย
ถ้า ม้วนเทปยังก็ อ่าตัวเครื่องเล่นนะครับว่าเจ้าจะสามารถที่ว่าจะเล่นไปได้โดนขนาดใดได้จักชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของตัวนั้น แต่ที่นี่เมื่อมันมี YouTube นะครับ มี YouTube ซึ่ง เพิ่นมีคลังเก็บข้อมูลให้เราแบบบ่บ่มีที่สิ้นสุดเนาะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เราพร้อม ผมก็เลยว่า อ่าช่องปู่กับหลานน้อยจะเป็นช่องบันทึกเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงปณิธาภักดีศรีธร หรือน้องใบเตย ก็พี่น้องมาติดตามคลิปเด้อครับว่า อ่าตั้งแต่มื้อนี้อีกไปกับมื้อข้างหน้าในการเปลี่ยนแปลงของเด็กน้อยคนนี้มันสิเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายมาตลอดถ่าย เน้นหนักก็คือว่าเก็บเก็บเรื่องราวทั้งเบิดอ่ะบ่บ่บ่ได้ จำกัดอยู่ที่น้องใบเตย ที่ไปหันไปนี่กับครอบครัวกินนั่นกินนี่ก็เลยเป็นเป็นคลิปอ่าบุคคลและบล็อกนะครับเป็นส่วนบุคคลนะครับบ่แม่นความบันเทิงนะครับผมผมตั้งเป็นบุคคลและบล็อก บ่แม่นความบันเทิงบ่แม่นข่าวสารบ่แม่นหนังบ่แม่นหยัง นั่นนี่เนาะครับ
มันบ่แม่นคอนเทนต์ <chuckles> เป็นทุกอย่างออกมาจากความจริงชีวิตจริงๆครับ
เป็น เป็นการ เป็นการใช้ชีวิตนะครับเป็นช่องที่สำหรับการใช้ชีวิต มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น ตั้งแต่ ตามภาษามาเดี๋ยวยังบ่ทันได้เมียนะครับ เฮ็ดช่องมา อ่าจนมาถึงป่านนี้ได้ อ่าลูกได้หลานขึ้นมาเนาะครับอย่านางฟ้าก็จนได้จากไปนะครับ คืออย่างคลิปเนี่ย มาปัจจุบันนี้ก็ใบเตยก็ได้หกขวบ เข้าโรงเรียนปหนึ่งแล้วนะครับมันยาวนานอีหลี มันมีคุณค่านะครับมันมีคุณค่าอีหลี คืออย่างหลานน้อยขึ้นไปเบิ่งคลิปเก่าเจ้าของ
อืมก็นั่งหัว
<laughs> นั่งหัว
<chuckles>
นั่งหัวคลิปเอ้ย นั่นแหละครับคือความสุขที่แท้จริงอีหลี ความสุขได้อยู่กับลูกกับหลาน นะครับ อ่า ส่วนเรื่องที่เพิ่น ถามมาดูๆนะครับ อ่าเรื่องใบเตยเออมื้อนี้ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็คือไปไปเรียนอยู่ที่บ้านตานะครับ บ้านตา ให้ตา พาเป็นผู้ ประสานงานกับครู บ่ว่าจะเป็นการออนไลน์ หรือว่าการส่งงานรับงานเนาะ นี่คือตาเพิ่นก็ รับมาแต่ตอนแรกแล้ว นะครับ อ่า เลยได้เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะครับเที่ยวไปเที่ยวมา อ่าส่วนว่าอืม ก็คือบ่เอามาสอนเองได้บ่ก็ได้นะครับเพราะเพิ่นว่าถ้า ถ้าจะเอาพาหลานมาเรียนออนไลน์อยู่นี่นะครับยิ่งอุปกรณ์ผมยิ่งจวดนะครับ
แม่น
อุปกรณ์ผมเนี่ยเหลือเหลือใช้นะครับ สำหรับที่สิให้หลานเรียนนะ ก็มีโน้ตบุ๊กมี แม็กบุ๊กมีหยัง ว้ายมันไก่บินขึ้นหลังคารถแล้วครับ ก็คืออุปกรณ์นี่พร้อมนะครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตก็พร้อมแล้ว มื้อวานมาติดตั้งให้ เมื่อเช้าก็เลยคลิปที่ผ่านไปก็เลยทดสอบว่ามามามา
เทส
test test ไลฟ์นะครับ
<laughs> เทสสัญญาณ
ก็สมดังคาดไว้นะครับ ความเร็วปานกลางนะครับ ความเร็วปานกลาง
อืมรถหยังมา
รถขายองค์
มันมีเตาอยู่บ่พ่อเตาที่ว่าเราสิ
<laughs> ฮะเตาก็สิซื้อเตาไว้ถ้าเฮ็ดเนื้อไว้เฮ็ดอาหารเก็บปาทะแล้วเนาะครับ โอ้ยเฮาไปซื้อเฮาไปซื้ออันเอา
เป็นเตาเผาอ๋อโอเค
เฮาไปหาซื้อเอาร้านค้าดีกว่า วงราชบุรี อาจจะมีเสียงแทรกนะครับเนาะเสียงรถขายโอ่ง นี่แหละครับ
สดๆไปเลย
เพิ่นว่าไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละคือไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง
อืม
<laughs> รถขายโอ่งนี่เป็น ที่ ว่า ถ้าเฮามองคักๆนะครับมันมันมันจะมี เอามาเป็น เกี่ยวกับการใช้ชีวิตไหม ก็คือว่ามาเป็น อ่า สิ่งแรงบันดาลใจนะครับแรงบันดาลใจ เขาเจ้าบ่ได้คิดดอกว่า ไปไสแล้วมันสิได้ขายแต่ก็เพิ่นก็เปิดเพียงขี่ไปเรื่อยๆถ้ามีคนซื้อมันก็สิโบกนะครับก็แล้วแต่บุญแต่กรรมคือไปเรื่อยๆประมาณเนี้ย
ขี่ไปเลย
นี่นะครับเรื่องเรื่องใบเตยเนาะ ขายองค์ <laughs>
แต่ก็เปิดพอดีนะบ่บ่บ่ส่งเสียงรบกวนปานใดเนาะ
แม่นก็เปิดเปิดพอได้ยิน ก็ดังแห้งกว่าเสียงรถนิดนึง ส่วนแม่แม่ใบเตยนะครับ บอกว่า ยังยังก็ยังบ่ชัดเจนเนาะ
แม่น
ความบ่ชัดเจนก็เลยบ่เว้าบ่ตอบว่าจั่งใด อ่าตอนนี้อยู่ในสถานะใด การ เป็นเป็นอยู่จั่งใดก็เลยยังยังบ่ขอเว้านะครับ ขอให้เรื่องราวมันชัดเจนไปซะก่อน แต่ว่าส่วนปู่กับหลานน้อยก็คิดว่าจะ มีต่อไป สำหรับใบเตยเนาะครับหลานน้อยใบเตย อ่าจะได้มาถ่ายคลิปกับปู่บ่หรือว่าจะได้มาอยู่กับปู่ถ่ายคลิปกับปู่ตลอดไปนี่ก็อันนี้มันก็เป็นเรื่องอนาคตเนาะ เป็นเรื่องอนาคตก็คงจะไวๆนี่ก็คงจะชัดเจนขึ้นนะครับ
อืมแต่ที่แน่ๆรู้ใจร้านอยู่แล้วล่ะติ
อัน แต่ว่า หลานปู่กับหลานน้อยเนี่ยคือมันมันเหมือนกับว่า เฮาคือส่วนหนึ่ง ในชีวิตของกันและกันนะครับ ก็คือปู่กับหลานน้อยหลานกับปู่ ปู่ ตั้งแต่มื้อได้ครบหนึ่งปีนะครับหลานน้อยใบเตยตั้งแต่หนึ่งปี ที่แยกออกมาจากแม่เพราะว่าตอนแรกก็แค่เป้าหมายแค่ว่าเอาหลานออกมานอนนำเพื่อแยกหลานให้เลิกนมแม่
คือใบเตยนี่สิใจแข็งคือปู่
ให้เซานม
สิเอาอิหยังทานมหรือว่าอิหยังนี่เพื่อสิบ่ให้เด็กน้อยดูดนี่บ่มีเอาอยู่ขมปานใดหรืออิหยังอิหยังขมขมอะ
เคลียร์คอฮ้อก็บ่อยู่
เอาบ่อยู่
เอาบ่อยู่
ใจคือใจแข็งคือแบบหิวก็คือต้องกินให้ได้ดูด
สิเอา ครับ
ขมก็ต้องยอม ใจใจแข็งอีหลี
บาดนี้ปู่ก็เลยออกมานอนนำมานอนกอดมานอนนำปู่ตั้งแต่ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาแล้วบาดก็
ปีหนึ่งพอดีเนาะประมาณปี
ก็เลยแม่นปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มๆของของใบเตยจากนั้นจนฮอดปัจจุบันนะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นลูกของปู่นะครับก็เลยเลี้ยงเอาเลยเลี้ยงนอนกับปู่นะครับ
ก็คือ
ถึงมีนางฟ้าอยู่นางฟ้าแต่บ่ไปนอนนำย่าเด้
ขนาดแบบคือจั่งมานอนนี่เนาะล่าสุดมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็คือแบบนอนปึ๊บคือจะเลือกคันแม่นให้เลือกหมุนแขนหรือว่าหรือว่าเลือกกอดนี่ถ้าอยู่คือผมตอนนี้คือผมนอนกับพ่อเลยนอนนำกันห้องเดียวกันเลยใบเตยนี่สิเลือกหมุนแขนปู่สิมุดเข้าขี้ตะแลปู่เลย
<laughs> มื้อคืนนี่เนาะมื้อคืนนี่มื้อคืนวานเนาะ
เพราะแทบทุกคืน <laughs> บ่คันได้นอนกั่บพ่อ
มื้อคืนวานนี่ปู ปู่ทำงานดึกเนาะครับก็พอดีก็มีเรื่องเรื่องคุยธุระคุยธุระคุยงานอยู่ประมาณจักห้าทุ่มกว่าน่ะออกไปหาปู่คุณปู่ใกล้จะไปนอนหรือยังว่าซั่นน่ะ
พ่อหลับแล้วติ
ปู่ก็เลยบอกว่าปู่ขอคุยงานก่อนนะว่าซั่นปู่ขอคุยงานก่อนนะแล้วรีบไปนะหนูจะรอว่าซั่นมาหนึ่งอีกมาอีกอ่าประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็จังค่อยคุยคุยงานกันเสร็จแล้วก็จังค่อยปิดเครื่องปิดอิหยังแล้วก็จังค่อยมาหลานยังถ่าอยู่นะครับยังถ่าปู่อยู่เบิ่ง TikTok ถ่าพอดีปู่มาเอ้าหนูยังไม่นอนเหรอหนูรอปู่เหรอจ้าว่าซั่นเอานอนถ้าปู่มาแล้วว่าซั่นหอมเทื่อหนึ่งอ่ะบ่พอครึ่งนาทีหลับใบเตยในมื้อคืนวานคืนคืนคืนวันวันอาทิตย์นะครับโอ้ยอมใจ <laughs> ยอมใจครับเอ้าจังใดก็ค่อยติดตามไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเรื่องเล่ามันจะเป็นไปจังใดเหตุการณ์ของสองพ่อลูกหรือว่ากำนันแย้มปู่กับหลานน้อยจะใช้ชีวิตไปแบบใดอ่าตั๋วกันบ่ได้ครับผมว่าโกหกใครก็โกหกไปเถอะแต่ว่าอย่ามาโกหกเจ้าของอย่ามาตั๋วเจ้าของตั๋วบ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนนะครับผมกล้าเว้าได้เต็มปากว่าทุกคนนะครับ
เบิ่งสีหน้าแววตามัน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 ชัดเจนอยู่นะ
ตั๋วผู้อ่า ตั๋วตั๋วผู้อื่นนี่ตั๋วโลดเว้าตั๋วจากที่มีปากนี่ตั๋วไปเลยแต่ว่าตั๋วหัวใจเจ้าของตั๋วความรู้สึกของเจ้าของมันตั๋วบ่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า ผมยอมรับกับความจริงทุกอย่างสิ่งที่ใดที่มันสิเกิด ผมยอมรับทุกอย่างนะครับ แล้วก็บ่มีคำว่าโกหกบ่มีคำว่าตั๋วนะครับบ่ได้เว้าเล่นพร้อมนะครับบ่ได้เว้าเพื่อดึงกระแส ว่าให้มันเป็นกระแสข่าวกระแสดราม่าจั่งซั้นบ่มีนะครับ คือการใช้ชีวิตในแต่ละมื้อคือล้วนแล้วแต่เป็นของจริงนะครับ ของบ่ได้ปรุงแต่งอยู่จั่งใดถ่ายจั่งซั้นกินหยังเฮ็ดจั่งซั้นคือจั่งซี้
อืม
ความพอใจโอ้ยภาษาไข่เจียวสองหน่วย คือขี้ร้ายแท้บ่แม่นนะครับสำหรับผมไข่ไข่เจียวสองหน่วยกับลูกสองคนเนี่ย
อิ่มแล้วเดะนี่ เหลือนะครับ
กินเหลืออีกนะครับเนี่ย อันนี้คือ
ทั้ง ๆ ที่เหลือนะครับ เนี่ย
อ่าใส่อ่างบไปสิบบาทเอาตีไปซะเพื่อหอมเพื่ออ่าอีหยังเครื่องเอาตีไปยี่สิบบาทนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับก็อิ่มมีความสุขบ่มีความสุขมีความพอใจนะครับ
เต็มที่ ยี่สิบ
อยู่ได้เนาะคือทุกส่วนของหมู่นั้นมันเป็นส่วนของส่วนของอ่าส่วนของภายนอกนะครับ ส่วนของภายนอก แต่ว่าส่วนของภายในเฮามีความอ่าปิติยินดีกับเขานะครับเฮาพอใจกับเขา มันก็เลยว่าเอ่อทำให้เรามีความสุขได้ทำให้เราอิ่มได้ประทังชีวิตให้เฮาสู้ต่อไปในมื้อต่อๆไปได้นะครับ จบจากคลิปนี้อีกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง หิวอีกแล้วครับ
อืม
กินกินแล้วมันสิกินดีปานใดนะครับ เจ้าสิไปกินอาหารจานละร้อยละพันอีกสี่ชั่วโมงเจ้าก็หิวอีก
อืม
มันทำคุณงามประโยชน์ให้เจ้าได้เพียงใด
ก็คือเอาง่ายง่ายก็คือมันอยู่ที่ความพอใจหรือว่าการเป็นอยู่ของแต่ละคนเนาะ
ครับ
มันบ่ได้จำกัดการใช้เงินหรือว่าซื้อ
ครับ
ก็บ่แม่นว่าสิกินไข่ซุมื้อเดะ
<laughs>
ลางมื้อเลาอยากเลาก็เบิดสามร้อยสี่ร้อยคือกัน
ซื้อกินคือกันครับก็
<laughs>
แล้วแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะก็อันนี้ก็คือมันบ่มีเวลาไปเนาะมื้อเช้าเราก็มาย่างกันอ้อมอยู่หน้าบ้านอะบ่ยากล่ะ
ครับ กำลังสิออกไปหาซื้อของ
เอ้าไข่ไข่เรามีอยู่ทุบใส่กระทะอันคั่วจอดๆเปิดไฟใส่ มันก็จบนะครับ มันก็บ่ได้ยากเนาะครับเฮาคันเฮาเฮ็ดให้มันยากมันก็ยากคันเฮาเฮ็ดบ่ให้ยากมันก็บ่ยากเฮาอยู่ง่ายแบบง่ายๆอ่าหลังจากนี้กินข้าวแล้วอ่าพักผ่อนแหน่นิดหน่อยอ่ะผมก็เข้าห้องงานส่วนพ่อใบเตยก็สิเข้าห้องงานห้องนี้นะครับ ในด้านกราฟิกกำลังจะพัฒนาตัวเองนะครับกำลังจะเริ่มต้นที่จะฝึกฝนก็คือฝนแขวล่ะครับ การฝนแขวถามว่าเขาเคยเฮ็ดบ่เคยนะ เคยแต่ว่ายุคซุมื้อนี้ถ้าเฮาเผลอแป๊บเดียวเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีมันจะ
บ่ทันครับ
แล่นหนีก่อนคือจั่งผมเนี่ยผมตัดต่อวิดีโอนะครับแต่กี้ขนาดตัดต่อวิดีโอออกทีวีนะครับ ถ่ายทำตัดต่อ M พวก M วอก เอ็ม วี หยังต่างๆเนี่ย ผมก็เฮ็ดมาพอสมควร แต่ในขณะนั้นโปรแกรมที่ผมตัดต่อน่ะอาจจะเป็นเวอร์ชันห้าเวอร์ชันหกจังซี่แต่ว่าตอนนี้มันพรวดพุ่งขึ้นไป ซึ่งอีหยังต่างๆมันมันตามแทบจะบ่ทันนะครับ แต่ก่อนอาจจะเป็นใช้กล้องวิดีโอวิดีโอแล้วก็มา capture ลงทางอ่าสาย Wi-Fi หรือว่ามาต้องต้องมา record ลงในคอมพิวเตอร์อีกรอบหนึ่งจังค่อยสิตัดต่อได้ แต่ว่าซุมื้อนี้แม้กระทั่งเนี่ยเฮ็ดได้ครับ โทรศัพท์ถ่ายแล้วเอาลงมาดึงไฟล์ออกมานะครับตัดต่อได้ หรือว่ากล้องกล้องก็ต้องเป็นเสียบ ยู เอส บี เสียบ ยู เอส บี บ่ต้องดึงยาก
โยนปึ้งโลด <chuckles>
บาดนี้ ก็คือเอา ยู เอส บี มาเสียบคอมจึ๊บปั๊บดึงตึมขึ้นมาตัดต่อได้เลยซุมื้อนี้ทันสมัยง่ายขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาสิบ่ซื้ออุปกรณ์ที่ให้มันทันสมัยตลอดเฮานำบ่ทันหรอกครับ แต่ว่าหาเงินนี่ทันอุปกรณ์บ่เท่านั้นล่ะ ก็เลยว่าเฮามีเท่าใดเฮ็ดไปส่ำนั้นตามความสามารถของเฮานะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเว้ายาวแล้วสิยี่สิบนาทีแล้วคงจะเอาส่ำนี้เนาะเอาเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ผมและนายหนวดอีสานพาเพื่อนหรือพ่อใบเตยฝากช่องนี้เด้อชื่อว่า
อ่า นายแซกครับ เป็นนายแซกพ่อน้อง พ่อใบ พ่อน้องใบเตย
นายแซกพ่อน้องใบเตยนะครับกะเดี๋ยวถ้ามีคลิปมีหยังผมก็สิมาฝากลิงก์ฝากหยังอยู่ทางช่องของเอ่อปู่กับหลานน้อยก็ฝากติดตามลูกหลานแหน่เด้อครับเป็นช่องใหม่ชื่อช่องเก่าก็คงจะ
มันมีปัญหา
บ่บ่ดำเนินการมีปัญหาในด้านอีมอกอีเมลนะครับก็คืออีเมลหรือว่าอ่าอิหยังต่างๆมันมันมีปัญหาก็เลยว่าอ่าเฮ็ดใหม่ดีกว่าใหม่สดใสกว่าเดิมแล้วก็ใหม่แล้วก็ไม่แบบว่าบ่มีอ่าปัญหาเนาะไม่แบบบ่มีปัญหาเนาะครับผม
ก็คือวางแผนใหม่ให้มัน
ครับ
ลงตัวกว่าเก่าครับ
ส่วนช่องของยายโตคนอุดรเด้อจะ
แต่แต่ผมจะยึดช่องหลักนี่คือน่าจะเป็นช่องแม่
ช่องยายโตคนอุดร
ผมสิเฮ็ดช่องแม่หลัก ช่องนี้ ช่อง ช่องนายหนวดนี่บ่แน่ก็อาจจะคู่กับใบเตยหรือว่า
คู่กับลูกใบเตยล่ะ
หรือว่าก็อาจจะให้เขาเลย เพราะว่าเมลตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
อ่าส่วนช่องของยายโตคนอุดรยังเป็นชื่อเก่าเด้อจะบ่ขอ
อาจจะบ่เปลี่ยนชื่อ
บ่ขอเปลี่ยนชื่อเด้อทุกสิ่งทุกอย่างก็สิเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นเหมือนกับว่าอ่าสืบทอดเจตนารมณ์ของแม่เนาะ
อาจจะมีนำท้ายแบบคล้ายคล้ายว่า
อะ
วงเล็บว่า
วงเล็บ
วงเล็บ อั่น อาจจะเป็นนายแซกหรือว่าเอ่อ by นายแซก
แซก แซกกับใบเตย
ประมาณจั่งซี้นะครับ แบบ แต่ว่า แต่ว่าขึ้นต้นก็น่าจะเป็นใช้ชื่อเดิม
คือคือเก่าใส่ชื่อใส่ชื่อเดิมนะครับ
อาจจะเปลี่ยน อาจจะใส่นามสกุลเข้าไปอีกจักหน่อยครับ
ครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ยาวแล้วเนาะขอบคุณที่ติดตามจากวินาทีแรกจนถึงวินาทีนี้เนาะก็ คงจะบ่มีหยังหลายสำหรับมื้อนี้นะครับ โอ้ยบ่ว่าบ่หลายบ่ได้หลายอยู่นะครับอ่าติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อน
โอ้ <chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ